สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับ คุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของวิศวกรนะครับ แต่เป็นวิศวกรเพื่อสังคมนะครับ กับคุณเทวัญ อุทัยวัฒน์นะครับ ซึ่งท่านเป็นนักวิชาการอิสระนะครับ ถ้าใครได้ติดตามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นแล้วว่า พอจะเข้าใจแล้วว่าวิศวกรเพื่อสังคมคืออะไรนะครับ ก็คือผู้ที่จะมาดูแลโครงสร้างของสังคม มาช่วยกัน วางโครงสร้างนะครับ ยึดโยงโครงสร้างให้สังคมเนี่ยอยู่มั่นคงนะครับ เหมือนกับที่เราสร้างตึกสร้างอาคารนะครับ ทำไม่ให้มันเสื่อมสลายหรือล่มสลายไปโดยเร็ววันจะมากจะน้อยแค่ไหนนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ วันนี้นะครับขอต้อนรับคุณเทวัญนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นกครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พี่โก้ขออนุญาตเรียกพี่โก้พี่โก้เพิ่งเปิดประเด็นแค่ Better Thailand
ครับ
นะครับเพิ่งเข้ารายละเอียดเลยว่า Better Thailand เป็นโครงการที่พี่โก้ทำเริ่มทำเมื่อปี ห้าแปดห้าเก้า
ครับ
เป็นโครงการที่ พูดง่ายๆว่ามันสั่งสมอยู่ในใจอะว่าเห็นความเหลื่อมล้ำทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
ครับ
ใช่ไหมครับ มันก็เก็บตกอยู่ในใจ แล้วพอไปเรียนนิด้าก็เลยอยากทำโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
ผนวกกับพี่โก้ เห็นความสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่าน
ครับ
พูดง่ายๆท่านมองทะลุแล้ว
ครับ
ท่านคิดว่าสังคมไทยควรจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะอยู่รอดเราจะ เขาเพื่อมีความสุขมากกว่านี้นะครับ
ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด Better Thailand
ครับ
นะครับ เอาละผม กวนพี่โก้มาหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ครับ
สัปดาห์นี้ผมจะไม่ถามแทรก <laughs> ไม่ถามอะไรเพราะมันเยอะเหลือเกินพี่โก้อยากเล่าอะไรพี่โก้เชิญเล่าก่อนแล้วเดี๋ยวผมสงสัยอะไรผมจะถาม
ครับ ครับ
นะครับเชิญครับ
ครับต้องขอบคุณพี่นกมากนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมอาจจะขออนุญาตเล่าไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือโครงการ Better Thailand เนี่ย ถึงแม้เป็นเรื่องที่ผมทำขึ้นมา แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำขึ้นมาแบบเป็น stand alone นะฮะ โครงการ Better Thailand เราเป็นเหมือนหน่วยเล็กๆเนี่ยเข้าไปสนับสนุนแพลตฟอร์มอื่น ไม่ว่าจะเป็นสมาคมมูลนิธินะครับ จิตอาสาต่างๆนะครับ เราก็เปรียบเสมือนน็อตเล็กๆนะฮะ ที่จะเข้าไปเสริมทำให้องค์กรที่เขาทำงานอยู่แล้วเนี่ยได้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนด้านวิชาการนะครับ หรือสนับสนุนด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ผมสามารถทำได้ แล้วก็ทีมงานสามารถทำได้ ขออนุญาตยกตัวอย่างแพลตฟอร์ม สองสาม ที่นะครับ ที่หนึ่งก็คือสมาคมบ้านปันรักนะฮะ
เดี๋ยวก่อนที่พี่โก้จะไปแพลตฟอร์มที่เดียว
ครับ ครับ
ผมขาดอีกละ Better Thailand เนี่ยมีพันธกิจหรือภารกิจหรือมี หลักที่พี่โก้วางไว้
ครับ
สามเรื่อง
ครับ
การศึกษา
ครับ
อยากให้ คนพี่โก้มองว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญมากทุกคนควรเป็นโอกาส
ครับ ครับ
ถ้ามีการศึกษาก็มีโอกาส
ครับ
ถูกไหมแล้วพี่โก้ก็มองเรื่องอ่าสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องครับ
และพี่โก้ก็มองเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเส้นทาง ที่พี่โก้มองเห็นปัญหาว่าความเหลื่อมล้ำก็เยอะ นะครับสิ่งแวดล้อมก็แย่ก็มาต้องมาช่วยกันไม่อย่าบอกว่าแย่เดี๋ยวตำหนิคนนู้นคนนี้ก็ไม่ดีแหละเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดี
ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น Better Thailand ในแกนหลักสามอันเนี้ย
ครับ
มันก็ต้องเข้าไปทุกอันที่พี่โก้ว่าใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ มันจะยึดโยงกันเลยครับพี่นกครับ
โอเคเจอเลยครับต่อ
ยึดโยงกัน แล้วไม่ว่าเราจะเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาคมมูลนิธิเนี่ย เราก็สามารถจะเอาความรู้และประสบการณ์ที่เราเกิดขึ้นได้ ฐานะที่เป็นนักกฎหมาย แต่นักกฎหมายที่สนใจด้านสังคมนะครับ ตัวอย่างที่ผมยกขึ้นเมื่อสักครู่คือสมาคมบ้านปันรักนะครับ สมาคมบ้านปันรักเนี่ยเกิดขึ้นมาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ ก็คือท่านดรวีรณัฐ โรจนประภา ท่านได้ทำวิจัยเกี่ยวข้องกับสังคมผู้สูงอายุครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูงอายุเราเนี่ยจะขึ้นไปเนี่ยในจำนวนของการเป็น
อืม
aging society เนี่ยนะค่อนข้างมาก และในอนาคตเราก็จะมีคนผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะ ท่านก็เลยมองว่าเออมันเอาสมาคมบ้านปันรักเนี่ยดึงผู้สูงอายุที่มีศักยภาพมีจิตอาสาเข้ามารวมตัวกัน เป็นครูจิตอาสา และให้ผู้สูงอายุไม่ต้องอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านเหงาหงอยไม่รู้จะทำอะไร คิดอะไรไม่ออกก็มาอยู่ที่นี่แหละครับ มาเรียนรู้ต่างๆ เรามีโครงการที่เรียนรู้ทั้งหมดเลยเนี่ยทุกวันเลยในหลายวิชานะครับสามารถมาเรียนรู้ได้ฟรี
อืมอืม
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ จะให้คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอามาเยี่ยมทางสมาคมก็เข้าไปในเพจของสมาคมบ้านปันรักได้นะครับ
ในในภาพที่กำลังขึ้นอยู่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดก่อตั้งนะครับ ชุดก่อตั้งสมาคมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็กิจกรรมของเราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย การเรียนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเรียนไวโอลินนะฮะ การสอนเต้นรำ หรือการแม้กระทั่งสอนการแสดงนะครับ อันนี้ก็เราก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ
ใช้ผู้สูงอายุเป็นคนสอน
เป็นคนสอนครับ เราใช้คำว่าชื่อว่าอัศวินผมขาวครับ
สอน
พี่นกครับ
โอ้โห
ครับ เห็นไหมครับ เราพยายามดึงศักยภาพของคนผู้สูงอายุออกมาให้เห็นเขาว่าสามารถมาช่วยกันพัฒนาสังคมได้
แสดงว่าเข้าไปตรงนั้นผู้สูงอายุแล้วคนเรียนนี่สูงอายุด้วยเปล่า
สูงอายุด้วยแต่เดี๋ยวนี้เราก็มีเด็กๆมา อย่างผมเองทำคลินิกกฎหมายเนี่ยนะครับ ทุกวันอังคารเนี่ยเราก็เห็นคนหลากหลายมาก ทำให้ผมเห็นเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยกลัว ไม่รู้กฎหมายแล้วคิดว่ากฎหมายเป็นเรื่องที่ จะต้องเข้าใจยาก แต่จริงๆไม่เลยครับพี่นก กฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัว เราต้องพยายามศึกษา และเมื่อเรารู้กฎหมายรู้อย่างมีสตินะฮะ ยกตัวอย่างเรื่องของการโกงกันออนไลน์เนี่ย ผมพยายามสอนทุกทุกวันอังคารเลยว่าเราต้องมีความระมัดระวังอย่างไง แล้วเราก็ต้องช่วยกันป้องกัน อันนี้แหละครับมันก็จะกระพือปีกไป ส่งให้คนอื่น ส่งต่อกันความรู้เหล่านี้ แล้วก็มีความดีใจครับว่ามีคนเรียนรู้หลากหลายมากเลยครับพี่นกครับ
ฟรีไหม
ฟรีครับ ทุกรายการฟรีเลยครับ
ตรงอยู่ตรงไหนก็บ้านปันรัก
ถ้าเรานั่ง บี ที เอส มาเนี่ยจะอยู่สถานีอารีนะครับ ออก exit หนึ่ง ก็จะมีทางเข้าเล็กๆ แต่ทางเข้านั้นก็จะทำให้เห็นว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างมีสถานที่ค่อนข้างกว้างขวาง แล้วมีทั้งการเรียน onsite แล้วก็มีออนไลน์ด้วย ครบถ้วน
onsite ด้วยออนไลน์ด้วย
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมถ้าสนใจนะครับ search search คำว่าสมาคมบ้านปันรัก
คุณบ้านปันรักครับผม
นะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าอยู่ตรงปากซอยอารีนี่เอง
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ ก็คือมีกิจกรรมทุกวัน
ทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์เลยครับผมครับใช่
จันทร์ถึงศุกร์หยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับ ใช่ครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดราชการนะครับผมครับ
กี่โมงถึงกี่โมง
โอ้เราเริ่มตั้งแต่เก้าโมงถึงอย่างน้อยก็ สามสี่ โมงเลยครับพี่นกครับ แล้วบางทีเราก็มีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับผม
ส่วนใหญ่เป็นเติมความรู้ใช่ไหมเป็น
ถูกต้องครับ เติมความรู้ให้ความบันเทิงระดับนึงมีการมีการสอนการเต้นด้วยนะครับมีการสอนการการแสดงการละครนะครับ
อ๋อความบันเทิงด้วย อ๋อการแสดง
แล้วก็มีการมีการถักทอต่างๆนะมีการเล่นบอร์ดเกมนะครับ
อืม ก็แสดงว่าอาจารย์ผู้สอนก็ก็ไม่ได้ไม่ธรรมดาเนี่ยเหมือนคนใหม่
โอ้แต่ละท่านผมต้องยอมรับว่าท่านเสียสละมากเลยครับ บางท่านก็สอนหนังสือที่มหาลัย บางท่านก็เป็นนักธุรกิจนะครับ แล้วก็จะมีใจมากเลย
อ๋อ
แล้วตอนหลังพอเราสอนออนไลน์เนี่ยลูกศิษย์ผมคนหนึ่งมาจากอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วท่านเข้าทุกอาทิตย์เลยนะครับบางทีเราก็แลกเปลี่ยนกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในสิงคโปร์นะครับบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจะมาเรียนรู้ได้ครับ
ว้าอ๋อ ก็เป็นชุมชนกลายเป็นเป็น community เป็นชุมชนนะคุณผู้ชม
ใช่ครับการเป็นชุมชน ใช่ครับ
เอ่อมีคนต่างวัยไปบ้างไหมมีบ้างไหม
มีเยอะครับ มีเยอะครับมีเยอะครับ
มีเยอะใช่ไหม
แล้วบางครั้งก็มีคนต่างประเทศมาด้วยนะครับ
โหต่างวัยด้วยต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วท่านดรใหม่เนี่ย ดรเวนัสท่านก็มีวิสัยทัศน์ในการมองเรื่องความยั่งยืนนะฮะ มีหลายวิชาหลายโครงการที่เราทำเกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี นะฮะ
เอสซี จี
เอส ดี จี ก็คือเรื่องของ Development Goal ของสหประชาชาตินะครับที่มีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อนะครับ
ทำอะไรกันนะใน
คือสหประชาชาติเขามองว่าโลกเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาที่
S ก็คือ Sustainable
ใช่ครับ Sustainable Development Goals นะฮะ
อืม อ๋อ Development Goal
ฮะฮะซึ่งเป้าหมายจะอยู่ที่ปี สองพันสามสิบ ที่เราต้องสามารถทำให้ทั้ง สิบเอ็ด ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรื่องปัญหาด้านอาหาร ปัญหาเรื่องความยากจนนะฮะปัญหาสภาพภูมิอากาศ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ gender แล้วก็เรื่องของ climate change ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมารวมกันได้ในแพลตฟอร์มนี้ เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอส ดี จี
อ
อยู่อยู่ตลอดเวลา
ืม
เพราะฉะนั้นพี่นกจะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะคนสูงวัย
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว แต่เป็นเป็นเรื่องของทุกๆคน
ผมฟังดูแล้วมัน
ที่ต้องมารวมตัวกันครับ
มีทั้งเรื่องเล็กๆและเรื่องใหญ่
ครับ ครับ
ๆโอ้มันยังไงกันเนี่ยเราให้ฟังงงครับคือบางทีเริ่ม Better Thailand เริ่มจากพี่โก้ไม่กี่คนแล้วก็ไปเกี่ยวข้องใหญ่เยอะแยะ
ครับ
แล้วก็มีทั้งเรื่องเนี่ยคุยกันเรื่อง Better Thailand สามารถจะไปเรื่องสังคมดูแลผู้สูงอายุไปเบี่ยงไปถึงเรื่องระดับโลก
ครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้โลกเราเนี่ย มันเหมือนกับไม่มี border แล้วฮะ มันทุกอย่างมันจะยึดโยงกัน การกระทบผลกระทบจากเรื่องนี้สามารถกระทบในวงกว้างได้ พี่นกลองดูปัญหาเรื่อง
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ ถ้าเราดูดีๆแล้วมันเป็นปัญหาซึ่งเกิดจากสภาวะภูมิอากาศของโลกนะฮะ
อืม อืม
ไม่ใช่ของประเทศไทย แต่ว่าการจัดการของแต่ละประเทศนี่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
เราอาจจะมองหลายๆมิติได้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเล็กๆเนี่ยมันอาจจะกระจายเป็นวงกว้างได้
อื
ครับ
ม
อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ผมขออนุญาตเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เล่าให้พี่นกฟังก็คือสมาคมสถาบันกรรมการบริษัทไทยที่ผมมีส่วนร่วมเนี่ยสิบกว่าปีแล้วครับ คือรายได้ส่วนหนึ่งของโครงการ Better Thailand ต้องยอมรับกับพี่นกว่ามันมาจากรายได้ส่วนตัวของผมด้วย จากการที่ผมเป็นกรรมการอาชีพ
นั่นถึงจะถามว่าเอาเงินที่ไหนอะ
ใน ในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็บริษัทนอกตลาดนะครับ ก็สมาสมาคมสถาบันกรรมการบริษัทไทยหรือ ไอ โอ ดี นะครับ เดี๋ยวอาจจะโชว์วิ่งอยู่เป็นตัววิ่งให้ดูนะครับก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในสมัยที่ประเทศเราเจอปัญหาปัญหาด้านวิกฤตเศรษฐกิจปี
ครับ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 
สี่สิบ ต้มยำกุ้ง พี่นกพอจำได้ไหมครับ ตอนนั้นประเทศเราค่อนข้างมีผลเยอะ
จำได้อ่าฮะ
ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ดี ทางธนาคารโลก ทางกลต.ก็ดีเนี่ยก็มีส่วนตั้งองค์กรนี้ขึ้นมานะครับ
อ๋อเมื่อตอนต้มยำกุ้ง
ใช่ครับ ตั้งแต่ปี สี่สิบ แม่ตอนนี้ก็เข้าไปครบปีที่ ยี่สิบห้าแล้ว
ชื่อเต็มเต็มภาษาไทยว่าไงฮะ
สมาคมสถาบันกรรมการบริษัทไทยครับก็จะมีโชว์อยู่ในจอว่า the World Wide Web นะครับ
อืม นะครับ
ไทยไอ
อืม
โอ ดี ดอท คอม
ครับ
สมาคมนี้เราก็จะเอากรรมการมีบริษัททั้งในจดทะเบียนทั้งทั้งทั้งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็นอกเป็นหลายร้อยบริษัทเลยเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ แล้วเราก็มาเป็นแหล่งเรียนรู้ สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากสมาคมนี้ก็คือว่าเราเอาความรู้และวิชาการต่างๆเนี่ยมาช่วยเหลือสังคมได้ด้วย
พี่โก้เข้าไปเกี่ยวข้องตรงไหน
ผมเข้าไปเนี่ยตอนนั้นได้รับเชิญเป็นกรรมการในบริษัทจดทะเบียนบริษัทหนึ่งเมื่อสักสิบกว่าปีมาแล้ว หลังจากนั้นเองผมก็ได้เข้าไปอบรมกับสถาบันนี้เป็นหลักสูตรกรรมการอาชีพ
อ๋อ
กรรมการอาชีพหมายถึงเรามีอาชีพกรรมการนะครับ
อืม อืมงง
ไปอยู่ในบอร์ดเราก็ต้องมีการได้เรียนรู้เรื่องของการ เปิดเผยข้อมูล disclosure นะฮะเรื่องของการ manage ความเสี่ยงต่างๆ เราก็จะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้กับทางผู้บริหารนะครับ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
สมมติบริษัทองค์กรต่างๆมีกรรมการแต่งแต่งตั้งกรรมการ
ครับ ครับ
ซึ่งก็เขาไม่ได้เป็นอาชีพแต่นี่อันนี้คือกรรมการอาชีพเลย
ครับเป็นกรรมการอาชีพเลยกรรมการอาชีพเนี่ยจะมีคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งครับพี่นกครับเราจะต้องไม่เป็นพนักงานประจำที่ไหนนะฮะเรามีอาชีพเฉพาะในการที่นั่งอยู่ในบอร์ดแล้วการนั่งอยู่ในบอร์ดที่สำคัญคือเราจะต้องมีส่วนร่วมนะครับในการประชุมในการให้ความเห็นในการ ring the bell ในการเตือนเขาหรือในการสร้างมาตรการในการป้องกันให้บริษัทเนี่ยที่สำคัญคือต้องมีธรรมาภิบาล
อืม
แล้วเราตามทำธุรกิจด้วยความสุจริตนะครับด้วยความโปร่งใส
ธรรมาภิบาลคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
มีเงินเดือนไหมฮะ
ของกรรมการมีครับผมฮะ
หมายถึงบริษัทนั้นๆบริษัท
มี ใช่ครับก็จะให้เป็นเรื่องของเบี้ยประชุมหรือไม่ก็จะให้เป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วผมก็เอาเงินส่วนนี้แหละครับพี่นกครับส่วนหนึ่งนะครับก็ก็ก็เยอะพอสมควรมาช่วยในโครงการ Better Thailand ครับผมครับ
อ๋อ ผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่ง
ครับ
สมมติผมเปิดบริษัทหรือผมจะมีบริษัทอันนี้พูดถึงมันเป็น ไอ โอ ดี นี่ของเอกชนใช่ไหมมันต้องไปทางเอกชนไหมเกี่ยวกับรัฐไหม
ไม่ครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นจะพูดได้ว่าเป็นองค์กรอิสระนะครับก็คือเป็นเป็นเป็นสมาคมตั้งขึ้นมาก็เป็นเหมือนสมาคมทุกที่ครับ
อ๋อเป็นองค์กรอิสระ ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าผมสมมติผมจะเอาพี่โก้เข้าไปเนี่ย ผมเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยผมเอาเข้าได้ไหมผมเป็น รัฐวิสาหกิจผมเอากรรมการอิสระเข้าได้ไหม
ได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นกรรมการอิสระของ รัฐวิสาหกิจเนี่ยมันจะมีอีกเกณฑ์หนึ่งของทางกระทรวงการคลังก็คือสครสำนักงานคณะกรรมการกำกับนโยบายรัฐวิสาหกิจเขาก็จะมีคุณสมบัติของเขาซึ่งก็ใกล้เคียงกับทาง ไอ โอ ดี นะครับเพียงแต่ว่าทางราชการเราต้องไปขึ้นทะเบียน
อ๋อ
นะครับกับทางกระทรวงการคลังของทาง ไอ โอ ดี เราก็มีการขึ้นทะเบียนและพอตลาดในตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะอยู่ในตลาดนอกตลาดเขาต้องการกรรมการเขาก็จะมาสรรหาจาก Director Pool ของ ไอ โอ ดี นี้
อ๋อ
นะครับผม ครับครับ
สมมติผมผมก็โอเคผมก็ต้องหากรรมการอาชีพมาสักคนหนึ่งแหละ
ครับ
มานั่งอยู่ในหนึ่งในเจ็ดในแปดของผมเนี่ย
ครับครับ
เพื่อจะ ท้วงติงให้คำแนะนำ
ครับ
ใช่ไหมผมพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะดูเรื่องเอ้ยผิดมันไม่มันมันไม่มีคุณธรรมแล้วนะมันผิดจริยธรรมนะ
ถูกครับ ถูกครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่ครับเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับพี่นกครับจะขออนุญาตก็คือเรื่องของการทำทุกอย่างให้มีความโปร่งใส นะครับแล้วก็มีความสำนึกรับผิดชอบ นะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมจะได้ก็คือว่าองค์กรผมมีความน่าเชื่อถือ
ครับผมใช่
ถูกไหมคนก็จะเริ่มไว้ใจองค์กรผมว่าองค์กรผมก็ไม่ได้ตั้งใคร
ถูกครับ ใช่ครับ
อะไรมาผมมีที่มาที่ไปอ๋อโอเค
ครับ ครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ผู้ลงทุนเนี่ยเขาสนใจเรื่องนี้มากเขาสนใจเรียกว่า
อืม
อี เอส จี อี เอส จี หมายถึงเรื่องของ environment นะครับเรื่องของ social และเรื่องของ governance นะครับทั้งสามอันเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าองค์กรของคุณเนี่ยทำอะไรโปร่งใสไหม
อ๋อ
สุจริตไหมไปเกี่ยวข้องกับปัญหาคอร์รัปชันหรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นกรรมการทุกคนเราก็จะมา support เรื่องนี้ผมเองโชคดีฮะมีโอกาสทำงานในบริษัทระดับใหญ่เลย multinational เลยแล้วผมได้รับโอกาสในการที่เป็นประธานคณะกรรมการพันธกิจเพื่อสังคมและความยั่งยืน
โอ้
พี่นกจะเห็นไหมสิ่งที่ผมทำมาตลอดในการที่เรื่องของการช่วยเหลือสังคมเนี่ยผมเอาเรื่องเหล่านี้ไปผลักดันให้กับบริษัทที่ผมมีโอกาสเข้าไปทำงานเนี่ยให้เห็นปัญหาของสังคม
โอ้
ฮะเราจะพยายามดูว่าสังคมรอบข้างในชุมชนเราในรอบห้ากิโลเมตรเขาเป็นยังไงการศึกษาเขาจะเป็นยังไงอาชีพเขาเป็นยังไงแล้วเราก็พยายามทำให้มันทุกอย่างเนี่ยมันสังคมเนี่ยมันอยู่ดีขึ้นมันก็จะมีการยึดโยงเมื่อสังคมอยู่ดีขึ้นธุรกิจอยู่ได้สังคมก็อยู่ได้ครับพี่นกครับ
โอ้ สงสัยต้องมาคุยเรื่องนี้ ผมน่าน่าสนใจเพราะว่าคุยให้คุณผู้ชมเนี่ยคือบางทีผมเองคุณผู้ชมผมเองผมก็เพิ่งทราบเนี่ยแหละอ๋อว่า
ครับ
ไอ โอ ดี คือภารกิจอย่างนี้ทำอย่างนี้
ครับ
ครับอ่ะไม่ขัดแล้วเชิญต่อครับเดี๋ยว
ครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพี่นกแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับว่าการที่เราทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เป็นเรื่องของ Requirement นะครับมันไม่ใช่เรื่องของกำไรแล้วครับ สมัยนี้ปัจจุบันเราจะมองเรื่องของ maximize profit เป็นไปไม่ได้ เราต้องทำแล้วทำด้วยความถูกต้องนะครับ และมีคุณธรรม เรื่องปัญหาคอร์รัปชันอาจจะขออนุญาตแตะตรงนี้นะฮะ
เอาเลยเอาเลยอ่ะครับเอาเลย
คือเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผลการสำรวจนะครับดัชนีการรับรู้ของคอร์รัปชันเนี่ยที่ทำโดยองค์กรความโปร่งใสนานาชาตินะครับ
ครับ ครับ
Transparency International เนี่ยซึ่งก็ทำมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยปรากฏประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเทียบจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราได้อันดับ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับได้คะแนน
หนึ่งร้อยหนึ่งครับ
ครับจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศได้คะแนน
ครับ
สามสิบ สามสิบหก คะแนนนะครับในปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วนี่คือปีหก
ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าพอมาปี
ยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสาม ที่ประกาศจากปีที่แล้วมาดูผลเนี่ย เราปรากฏว่าอันดับเราตกไป เจ็ด อันดับฮะเราได้อันดับ หนึ่งร้อยแปด นะครับจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ แล้วเราได้คะแนนตกลงไปอีก เราได้ สามสิบห้า คะแนน ก็หมายถึงว่า
คอร์รัปชันเรามากขึ้น
คอร์รัปชันเรามากขึ้นหรือไม่ไม่แน่ใจแต่คะแนนเราเป็นอย่างนี้มาตลอดครับพี่นกเราไม่เคยสอบผ่านเลยฮะถ้าสอบผ่านเราต้องได้ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ขึ้นไปมีหลายประเทศอย่างสิงคโปร์เนี่ย
ห้าสิบนี่คือคะแนนใช่ไหม
ช้าจากร้อยครับอย่างสิงคโปร์เขาได้กันแปดสิบกว่ามาตลอด อันดับของเขาไม่อันดับสี่ก็อันดับห้าของโลกเลยนะครับ
โอ้
สิงคโปร์เพราะอะไรครับเพราะผู้นำเขามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วเขาเมื่อผู้นำเนี่ยพอมัน top down ลงมาว่าเฮ้ยไม่โกงนะลูกน้องใครโกงโดนนะมันก็ทำให้ทุกคนเกิดความเกรงกลัว เวียดนามนะครับพี่นกครับได้อันดับดีกว่าเราครับ
ได้เท่าไหร่
เวียดนามนี่น่าจะได้อยู่ประมาณ
หลักร้อยป่ะ
อ่าก็ก็ได้อันดับ แปดสิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะอันดับอันดับ
โอ้สองตัว
แปดสิบเจ็ด ฮะฮะดีกว่าเรา แล้วผมไปดูเอ๊ะทำไมเวียดนามก็ทำดีขึ้นอ๋อนายกเอาจริง นายกมีปัญหานายกลาออกคดีโดนกันห้าสิบทำคดีโดนคดีคดีอาญาหมดเลย ก็แสดงว่าการพัฒนาของเวียดนามเขาเริ่มเห็นแล้วว่าคอร์รัปชันคือสิ่งที่มันบั่นทอนทำลายความเจริญของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากนำเรื่องนี้มาเล่าให้ทางท่านผู้ชม แล้วก็ทางพี่นกฟัง แล้วก็ฝากไปทางผู้ใหญ่ของรัฐบาล อยากให้นำนโยบายการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับเป็นนโยบายแห่งชาติซะจริงเลย ผมมีโอกาสได้ร่วมงานเป็นเหมือนกับอาสานะครับกับทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือ แอค เนี่ยอยู่นะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกภาคส่วน ถ้าเราร่วมมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะครับเรื่องของต้องแฉสุจริตไทยนะครับ องค์กรภาคประชาชนนี่แหละครับพี่น้องพี่พี่นกครับมันจะเป็นพลังสำคัญเลย
องค์กรภาคประชาชน
ครับแต่ในขณะเดียวกันภาครัฐนี่นะฮะก็ต้องให้การสนับสนุนนะครับเมื่อเขาได้ข้อมูลข่าวสารมาผ่านไปยังปปชปปทหรือผ่านไปทางกองบังคับการด้านปราบปรามการทุจริตเนี่ยทุกอย่างเราก็ต้องแบบทำให้เห็นเป็นรูปธรรม ผมทำงานวิจัยครับกับทางทางปปชสมัยที่มีโอกาสได้เข้าไปอบรมหลักสูตรเนี่ยผมเห็นแล้วว่ามันมีอยู่ห้าเรื่องครับพี่นกไม่ทราบว่าเวลาจะพอไหมอาจจะขอแตะนิดนึงว่าผมคิดว่า
เอาเอาเราเอาก่อนเลยก็เอาเลยไม่พอเดี๋ยวมาต้องว่ากันใหม่อีกสัปดาห์ครับ
<laughs> ผมคิดว่าถ้าห้าเรื่องนี้เราทำสำเร็จเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องคอร์รัปชันเราจะดีขึ้นเยอะ
ครับ
หนึ่งนะครับ education การศึกษาปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลยครับ
เหมือนที่ Better Thailand มองไปเลย
ใช่ครับว่าเราเติบโตมาต้องซื่อสัตย์สุจริตถ้าเด็กรู้ว่าโตไปไม่โกงก็จะไปบอกพ่อแม่ได้ว่าไม่โกงใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับครับ
ต่อมานะครับ ก็ก็เป็นเรื่องของ participation การมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ
อืม ครับ
เมื่อมีส่วนร่วมแล้วต่อไปคือ leadership ผู้นำต้องมีความเข้มแข็งเด็ดขาด ต้องต้องต้องเป็นมาตรฐานเดียวนะครับ
ต้องมีความเป็นผู้นำ อืม
มาตรฐานเดียวคือ E ครับ enforcement
อื
เราต้องบังคับกฎหมายไม่มีหลายมาตรฐานนะครับ
ม
แล้วสุดท้ายคือ integration คือการที่หน่วยงานทุกคนต้องทำงานแบบร่วมมือร่วมใจกันไม่ใช่ต่างคนต่างทำถ้าเราทำห้าเรื่องนี้ได้ผมมั่นใจครับพี่นกครับ งานวิจัยของผมโชคดีได้รับรางวัล แต่รางวัลเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าสามารถเอาไปปฏิบัติได้จริง
โอ้พี่พี่โก้ทำงานวิจัยเรื่องนี้
ครับผมผมมีโอกาสได้ไปอบรมหลักสูตรของทางปปชแล้วก็ได้มีโอกาสนำเรื่องนี้เสนอ
และ
แล้วก็โชคดีที่ทางคณะกรรมการเห็นว่างานของผมน่าจะเอาไปใช้ในทางปฏิบัติได้ครับ
แล้วตอนนี้ได้หยิบเอาไปใช้กันบ้างยัง
ผมก็พยายามนำเสนออยู่ในทุกแพลตฟอร์มที่ผมมีโอกาสดูว่าถ้าเราทำห้าเรื่องได้เนี่ยมั่นใจครับว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยจะลดลงครับ แต่ถามว่าจะหมดไหมครับพี่นกครับเรียนท่านผู้ชมพี่นกว่าปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับ เป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบอุปถัมภ์เป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความต้องการ need ความจำเป็นนะครับ และเป็นเรื่องที่มันฝังอยู่ในสังคมไทยมานาน มันสามารถทำให้ดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็สามารถที่ทำให้ระบบอุปถัมภ์เนี่ยเป็นระบบอุปถัมภ์ผมเรียกว่าเป็นเชิงบวก หมายถึงเราช่วยเหลือกันด้วยความสุจริตใจ ไม่ได้มีอะไรทับซ้อนหรือไม่อะไรผลประโยชน์แอบแฝง สามารถช่วยเหลือในสิ่งที่ดีกันได้นะครับเรียกว่าเราเรียกว่าเป็น
อืม
white connection ก็คือเป็นระบบอุปถัมภ์สีขาวครับผมครับ
อืม อืมพูดง่ายว่าช่วยกันได้
ครับผม
อะไรกันได้แต่ว่าช่วยกันในส่งเสริมกันในสิ่งที่ถูก
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็สังคมก็ควรต้องยอมรับด้วยบางทีกฎเกณฑ์บางอย่างมันอ่ะผมผมรู้สึกว่าบางที บางอย่างเนี่ยโครงสร้างเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเพราะบางอย่างเนี่ยกฎเกณฑ์มันทำให้เรา ไม่ตรงอะระเบียบมันทำให้เราไม่ตรงไม่รู้พี่โก้ค้นเจอไหมบางเงี้ยใช่ไหมบางทีระเบียบมันเยอะมากระเบียบราชการเรา
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันมันเอื้อประโยชน์และการใช้ดุลพินิจอันนี้อันนี้อันนี้แชร์กันนะครับผู้ชมอันนี้ก็แชร์กัน
ครับ
ฟังดูแล้วโอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่ นะครับ มีอะไรอีกเยอะไปหมดเลยนี่ยังไม่ได้พูดเรื่อง
ครับ
นี่คอร์รัปชันพูดแล้วพี่พี่โก้ยังมีอะไร
ครับ
ไอ โอ ดี พี่โก้พูดแล้ว
ครับ ก็จะมีอีกเรื่องอยากจะฝากพี่นกไว้จริงๆแล้วเรื่องของบวรเนี่ยนะครับ พอดีมีโอกาสได้รับใช้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
เออเนี่ย
ซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธินะครับ
ครับ
นโยบายเพื่อสาธารณะและสังคมและธรรมาภิบาลนะครับ ท่านได้ทำเรื่องของธรรมาภิบาลวัด นะครับ ตอนนี้ทางมูลนิธิของเราเนี่ยกำลัง
ธรรมาภิบาลวัดทำไมต้องทำ
ครับก็คือเราไปช่วยวัดต่างๆที่เข้ามาร่วมโครงการ
วัดไม่มีธรรมาภิบาลเลยเราต้องทำ
คือเราสามารถที่จะเข้าไปแนะนำนะครับ หรือเข้าไปช่วยเหลือใช้คำว่าสนับสนุนดีกว่า การทำงานของวัดให้มีธรรมาภิบาลอย่างมากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยวัดส่วนใหญ่ก็จะมีระบบระเบียบค่อนข้างชัดแล้ว
อ๋อใช่
แต่ว่าบางทีเรื่องของการลงระบบบัญชี
คือคือไม่ใช่ว่าพระไม่ใช่ว่าพระไม่มีธรรมาภิบาลพระมีแต่พระยุ่ง
ครับ ครับ
ยุ่งเรื่องบางเรื่องไม่ได้ถูกไหมฮะอืม
ใช่ครับครับยกตัวอย่างเช่นระบบบัญชีเนี่ยบางวัดเองก็ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับไม่มีระบบทางบัญชีมาลงทางมูลนิธิเราก็พยายามจะเข้าไปสนับสนุนเรื่องต่างๆเหล่านี้ทำทุกอย่างให้มีระบบบัญชีมีความชัดเจนระบบบริจาคหรือแม้กระทั่งกฎระเบียบของวัดนะครับผมครับ
อืมเข้าไปช่วยด้านเข้าไปจัดระบบให้เหรอ
เข้าไปสนับสนุนดีกว่าครับใช้คำว่าสนับสนุนคือว่าทางวัดต้องการให้เราไปสนับสนุนด้านไหนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบัญชีจะลงบัญชียังไงให้ถูกต้องหรือว่าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจะทำยังไงให้เรื่องของการรับบริจาคหลายๆตู้เนี่ยบางวัดมีทั้งหมดสิบกว่าบัญชีพี่น้องฮะทำยังไงให้เกิดมีการดูแลกันได้ชัดเจนมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของการหาประโยชน์ของวัดเช่นการเอาเอา
อืม
สมบัติของวัดไปให้เอกชนเช่าต่างๆและมีรายได้เข้ามาเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็หลายๆวัดเนี่ยที่เราเข้าไปสัมผัสเนี่ยเขาก็ยินดีเลยนะครับในการที่จะรับฟังและการที่เอาข้อคิดของเราเนี่ยไปปรับปรุงให้การทำงานของวัดเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมครับ
ผมผมผมขออนุญาตนิดหนึ่งอันเรื่องนี้ก็ดี ถ้าเกิด ทางผู้เกี่ยวข้องกับวัดหรือตัว พระท่านได้ได้ชมรายการเนี่ยอยากติดต่อเนี่ยทำไงที่จะขอ
คือโครงการนี้พูดได้ว่าเป็นโครงการนำร่องก่อนนะครับพี่นกครับตอนนี้ก็มีวัดที่ร่วมโครงการอยู่ทั้งหมดสิบหกวัดนะครับ
ครับ สิบหกวัด
ครับแล้วเราก็ได้ทุนมาจาก ซี จี Fund จากทางตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็
ครับ
ทางมูลนิธิเนี่ยก็ดำเนินการอยู่คาดว่าโครงการมีระยะเวลาดำเนินการอยู่ประมาณปีหนึ่งหลังจากที่เราทำโครงการนำร่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะโครงการเนี่ยนะครับไปเสนอต่อวัดต่างๆที่สนใจนะครับผม
อืมหมายความช่วงนี้มันเหมือนกับ
ครับ
sandbox อ่ะเหมือนทดลอง
ใช่ครับเป็น sandbox ครับผมถูกต้องครับ
อ่าเป็น sandbox อ่าภายใต้สมาองค์กรอะไรนะ
ครับเป็นมูลนิธินโยบายสาธารณะเพื่อสังคมและธรรมาภิบาลครับ
มูลนิธิโอ้โห
ครับ
นโยบาย
ครับ
เพื่อสาธารณะและสังคม
ครับ
อ่า
มูลนิธินโยบายสาธารณะเพื่อสังคมและธรรมาภิบาลครับ
อื
ครับก็มีท่านอาจารย์ดรบัณฑิตนิถาวรท่านเป็นประธานมูลนิธิ
ม ครับ
ท่านอาจารย์บัณฑิตเนี่ยท่านเป็นอดีตรองผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับแล้วก็มีทีมจากแบงก์ชาติที่สำคัญคือมีทีมจากหอจดหมายเหตุท่านผู้ท่านมาร่วมด้วยอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางหอจดหมายเหตุเลยที่เข้ามาเป็นหลักในโครงการนี้ด้วยพี่นกจะเห็นไหมครับเป็นการร่วมมือกันทางนายแพทย์บัญชาพงษ์พานิชนะครับซึ่งท่านอยู่ที่หอจดหมายเหตุท่านใช้คำนี้ครับว่าเป็นมัคคมานพ
อ๋อ อ๋อ
มัคคมานพหมายถึงว่าผู้ที่มีจิตอาสามาร่วมมือร่วมใจกันทำให้การทำงานของวัดเนี่ยคือถวายงานวัดเนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม
ครับผม
คือพูดง่ายๆวัดก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเราไม่ได้
ไม่มีเลยครับใช่ครับ
เราเราเข้าไปช่วยฟรีเลยไปให้คำแนะนำเอาองค์ความรู้ที่เรามีไปให้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับมันก็จะเป็นประโยชน์ดูแลกันง่ายขึ้น
ครับครับแล้วทีมงานทั้งหมดจิตอาสาห้าสิบกว่าชีวิตครับพี่นกครับโดยืที่มีหอจดหมายเหตุท่านผู้ท่านนะครับแล้วก็มีทางมูลนิธิเนี่ยเป็นหลักอยู่ครับผม
อ ม อืม อื
แล้วก็ทำทั่วประเทศนะครับพี่นกครับสี่
ม
สี่ภาคเลย
สิบหกวัดนี่ทั่วประเทศ
ครับครับเราใช้เกณฑ์เฉลี่ยในแต่แต่ละวัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดที่เชียงใหม่วัดที่นครศรีธรรมราชวัดที่สกลนครนะครับหรือว่า
อืม
วัดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผมครับ
อืมแล้วโครงการนี้หมดเมื่อไหร่ครับเสร็จสิ้น
โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วคาดว่าจะเสร็จประมาณช่วงกลางปีครับผม
กลางปีแล้วก็มา
ครับ
rewrite มาดูกัน
ครับ ใช่ครับอันนี้ถือว่าเป็นเฟสหนึ่งครับอันนี้ก็ต่อไปก็คงเป็นเฟสสองเรื่อยๆครับผมครับ
อืม อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
แล้วเห็นพี่โก้เขาบอกเลยสองสามนาทีถามนิดนึงแล้ว
ครับ
พี่โก้ไปเกี่ยวกับการตรวจสอบดูแลเรื่องอะไรนะไอ้พวกธุรกิจเพื่อสังคม พวกอะไรอะหรือแม้กระทั่งปปงปปชอะไรเงี้ยยังเกี่ยวข้องไหมยังไง
อ๋อคืออย่างองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ผมเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือนะครับสนับสนุนแต่ว่าองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือ
อ๋อ
แอค เนี่ยก็มีท่านดรมานะนิมิตมงคลท่านเป็นเลขาแล้วก็มีคณะกรรมการมูลนิธิอยู่ แต่องค์กรนี้เราก็เป็นเหมือนศูนย์กลางในการที่จะให้ประชาชนเนี่ยมาแจ้งเบาะแสในการทุจริตได้
ครับ
ขออนุญาตอีกสักครึ่งนาทีนิดนึงก็คือว่าแอค
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
นี้เรามีระบบใหม่เรียกว่าระบบ แอค เอ ไอ ครับพี่นกครับ
แอค เอ ไอ
ฮะถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะลองท่านท่านผู้ชมที่สนใจหรือว่าติดตามจะเข้าไปดูได้โดยพิมพ์ในในอินเทอร์เน็ต Google ได้เลยครับ
ครับ
แอค ก็ เอ ซี ที แล้วก็ เอ ไอ
ครับ
มันเป็นระบบกลางเชื่อไหมครับพี่นกครับระบบกลางเราสามารถจะค้นหาข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐได้เป็นล้านโครงการเลยครับ
ว้า
เป็นล้านเลยครับเราสามารถจะรู้ได้ว่าอบตนี้เทศบาลนี้มีงบเท่าไหร่มีทำสัญญาอะไรและเราประชาชนถ้าเรามีส่วนร่วมในการตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมันทำถูกต้องไหมแล้วถ้าไม่ถูกต้องปปชเดี๋ยวนี้เขามีปปชทุกจังหวัดนะครับมีสายกลางหนึ่งสองศูนย์ห้านะครับมีปปท
อืม
นะครับที่สามารถจะให้เบาะแสได้
อืม
เราเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรครับตาสับปะรด
อื
นะครับเรามีอะไรที่เห็นมันไม่ชอบมาชอบผมคิดว่าอย่างนี้ครับพี่นกครับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ
ม
เราต้องมีส่วนร่วม เราต้องไม่ทนไม่เฉยเราต้องเราต้องรวมไทยต้านโกงอันนี้แหละครับมันจะทำให้ประเทศเราเนี่ย ผ่านพ้นวิกฤตศรัทธาได้หลายประเทศนักลงทุนเข้ามาก็ถามอย่างแรกเลยพี่นกครับต้องเสียเท่าไหร่ ผมเองมีประสบการณ์ตรงเลยนะครับเขาถามว่าระบบคอร์รัปชันมีไหมพี่นกเป็นผมเป็นที่ปรึกษาพี่นกจะตอบยังไงพี่นกอาจจะตอบอึ้มมึงงังว่าเออมันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าดีขึ้นใช่ไหมครับแต่ในอนาคตผมมั่นใจครับถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันครับพี่นกครับสังคมไทยต้องดีขึ้นครับ
นั่นหมายความว่าต่างชาติเขา เขารู้เลยว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
พี่โก้เขาบอกหมดโอ้ อ่าหมดเวลาจริงๆคุณผู้ชม อ่าพี่โก้อย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมคงต้องเชิญพี่โก้มาอีกเพราะว่าผมมีเรื่องธุรกิจเพื่อสังคมเรื่องอะไรที่ผมอยู่ใน คาอยู่ในใจว่าเออมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่มันเป็นประโยชน์
ครับ
นะครับ
ครับ
เอางี้ครับพี่โก้ครับใช้เวลาเกินนี่แหละสั้นๆพี่โก้ฝากอะไรคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับก็ ในฐานะที่ผมก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับพี่นกครับก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าเราทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันนะครับเราแก้ไขปัญหาเนี่ย เล็กๆน้อยๆนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือแม้กระทั่งในหลวงรัชกาลที่สิบท่านก็คง ยินดีนะครับ โครงการการทำความดีด้วยหัวใจนะครับการเป็นจิตอาสาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องร่วมมือกันนะครับแล้วเราทำกันละเล็กละน้อยได้ครับแต่ขอให้เราร่วมด้วยช่วยกันผมมั่นใจครับว่าประเทศเราจะต้องดีกว่าที่เคยเป็นครับขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ
โอ้โหขอบคุณพี่โก้มากเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวนะครับที่ถูกถ่ายทอดจากคุณเทวัญอุทัยวัฒน์นะครับซึ่งใช้ชีวิตมาค่อนชีวิตนะครับจนมาถึงวัยขนาดนี้นะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยทำให้เห็นนะครับผมฟังแล้วผมก็สะท้อนว่า ก็นะครับยังมีผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายคนนะครับที่พูดง่ายๆว่าถึงวัยที่จะต้องถอยแล้ว ก็ยังจะทำงานอยู่ข้างเบื้องหลังทำงานที่จะทำให้สังคมเราดีขึ้นไม่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับเรื่องราวที่ได้ฟังมาทั้งหมดนี้ก็อยากให้ผู้ชมอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้มีกำลังใจนะครับให้รู้ว่า มีหลายคนมากทีเดียวที่พยายามจะผลักดันให้สังคมเราดีขึ้นนะครับบางครั้งเราอาจจะท้อแท้นะเออวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีนะครับ เราเดินไปนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับก้าวไปเราจะเห็นว่าณวันนี้หันไปดูมันก็ดีกว่าวันวานอีกมากมายนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นผ่านผู้ชายที่ชื่อว่าเทวัญอุทัยวัฒน์นักวิชาการอิสระผมและคุณเทวัญอุทัยวัฒน์พร้อมทั้งทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ